ม
อีกเรื่องหนึ่งสมัยเด็กๆสิ่งที่ทำให้คุณร้องไห้ได้คือการโดนตัดผมหน้าม้าที่คุณอุตส่าห์ไว้
ค่ะ อืม โธ่มันเป็นเด็กผู้ชายอะเนาะเด็กผู้ชายกระเทยด้วยนะเออตอนเด็ก
ไม่แล้วคุณตัดผมหน้าม้าอย่างงี้เหรอ
ตอนเด็กๆคืออ่าโรงเรียนอ่ะเขาจะให้ตัดผมทรงนักเรียนขาวสามด้าน
อืม ยังไงนะทรง
คือขาวสามด้านใช่ค่ะถ่ายข้างๆแล้วก็ถ่ายข้างหลังเหลือยุกระหย่อมเดียวข้างบน
คือตรงนี้ใช่ไหม ค่ะ
อ่าสั้นๆผู้ชาย
อย่างเงี้ย ใช่สั้นๆผู้ชายแต่แต่ว่าเราตอนนั้นน่ะคือพอมสี่มห้ามหกอ่ะเขาเริ่มให้ไว้ผมยาวได้
แต่เรา อู
ผมยาวนิ้ดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเออแล้วตอนนั้นน่ะประมาณมหกแล้วมหกเราก็อยากเฮ้ยเดี๋ยวเข้ามหาลัยมันแบบต้องสวยอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ไหมล่ะก็เลย
สามารถเซตขึ้นมา เฟรชชี่
เอออะไรอย่างเงี้ยเตรียมตัวเข้ามหาลัยแล้วก็เออแล้วตอนนั้นน่ะจะไปเข้าค่าย
อ่าอ่า
พอไปเข้าค่ายเสร็จปุ๊บเขาก็ห้ามเลยเขาสั่งห้ามต้องไปตัดผมต้องอยู่ในระเบียบต้องอยู่ในกฎอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะ
อ้าว
tricky เดี๋ยวเราจะเหมือนแบบ เราจะตัดหน้าม้าให้มันยาวหน่อยเสร็จแล้วเราจะติดกิ๊บดำมาเอาไว้ข้างๆแล้วก็เด็ก
ไปเข้าค่ายติดกิ๊บดำ
เอาก็ใช่ไงพี่เอกสมมติว่าเออผมประมาณพี่เอกอย่างเงี้ยเออแล้วก็ปล่อยลงปล่อยลงแล้วก็เอากิ๊บดำมา
อ่าอ่า กิ๊บดำตรงนี้
ไม่ให้เห็นว่าติดอยู่ข้างในอ่
ติดข้างๆเอาไม่เหมือนมอง
อ่าอ๋อ
า
ไกล
กิ๊บดำที่บางๆโอเคเข้าใจ
ใช่ กิ๊บดำเล็กๆไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่กิ๊บดำแผ่ๆอย่างนี้
ไม่ใช่อันนั้นกิ๊บปากเป็ดเห็นอยู่แล้ว
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ
พอเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ใส่หมวกพอเราใส่หมวกปุ๊บก็จะไม่มีใครรู้ว่าเราแบบเออไว้ผมยาวใช่ปรากฏว่าไปถึงปุ๊บครูฝึกบอกว่าใครที่ทำผิดกฎระเบียบใครที่ไว้ผมยาวแสดงตัวออกมานะไม่อย่างนั้นล่ะถ้าครูเข้าไปตรวจแล้วก็จะโดนสองเท่านะบอกเลย
ปึ๊บ อืม อืม อ่ะซ่อนรูปอ่ะ อุ้ย เออ
กระเทยจิตอ่อน
เอออุ้ย
กระเทยกระเทยจิตอ่อนแบบกลัวเพราะพวกแบบกฎระเบียบอะไรอย่างเงี้ยกระเทยก็เลยถอดหมวกแล้วก็ดึงกิ๊บดำออกแล้วผมหน้ามาก็ตกลงมาอย่างนี้ครูบอกว่ามึงไปตัดผม
อืม
ก็เลยไปต้องไปตัดผม
ตัดผมนี่คือให้ครูให้ไปตัดหรือครูตัดให้เองเลย
โอ้ย
ปัตตาเลี่ยนค่ะแล้วก็ไถเลยค่ะก็
โอ้ย
โอ้ย
ตัดใช่แล้ว
ร้องไห้
นั่งไปด้วยร้องไห้อุตส่าห์ไว้ผมยาวมาแล้วต้องมาตัดผม
จะเข้ามหาลัยแล้วด้วย
จะเข้ามาหาลัยพี่ย่าคิด
เออ
แล้วแล้วตอนไปมหาลัยอะก็เกลียนอย่างเงี้ยเหรอหรือมันเริ่มยาว
ดู ก็เป็นใช่ก็เป็นแบบก็เออเป็นกึ่งเดมี่มัวตอนนั้น
อืม
เดมี่มัวที่แบบตอนตัดไอ้ผมผมเออสั้นๆ
สั้นๆ